ค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเซตลอนของคลิปนะคะ พอต่อออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคนถามมาเยอะว่าจะเซตยังไงให้เป็นลอนแล้วพอเราสระแล้วมันจะยังเป็นลอนอยู่เหมือนเดิมไหม วันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะ วิธีการเซตลอน ก่อนอื่นเราต้องหวีก่อนนะคะ จับมาช่อหนึ่ง ก็ม้วน คล้ายๆกับเวลาที่เราดัดผมอะค่ะ แล้วก็เราต้องการจะเซ็ตลอน มันก็จะเป็นลอนๆแบบนี้ทีนี้มาดูข้างหลังกันบ้าง ใช้วิธีเดียวกันนะคะ เวลาหวีวิกหรือหวีคลิปนะคะ เราจะค่อยๆจับมาทีละช่อนะคะ เราจะไม่หวีแบบปืดปืดปืด นี่เสร็จแล้ว วิกของคลิปของ OHMYWIG นะคะ จะเป็นคลิปที่ทำจากไหมญี่ปุ่น 100% นะคะ จากคาเนคาลอน อย่าลืมนะคะว่าคำว่าไหมญี่ปุ่นนี้ไม่ได้แปลว่า import มาจากญี่ปุ่นนะคะ ไหมญี่ปุ่นก็คือเส้นไหมชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความใกล้เคียงกับผมจริงมากที่สุดนะคะ คลิปของทางร้านจะมีน้ำหนักนะคะ จะจัดทรงง่าย สังเกตเวลายุ่งๆ แล้วก็หวีจับมาทีละช่อหวีเบาๆนะคะ หวีต้องเป็นหวีที่เป็นแปรงเหล็กแบบนี้นะคะ จะเป็นหวีพลาสติกไม่ได้ มันจะเป็นไฟฟ้าสถิต เสร็จละ